ต้นเด็กหนุ่มวัย 18 ปี เพิ่งเรียนจบม.6 กำลังจะขึ้นมหาวิทยาลัย เขารอคอยสงกรานต์มาอย่างใจจดใจจ่อ อากาศร้อนๆแบบนี้ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้ออกมาเล่นน้ำกับเพื่อนฝูง เขาใส่เสื้อฮาวายสีสด กางเกงขาสั้น รองเท้ายาง ขับรถไปยังถนนสายหลักของเมือง ปืนฉีดน้ำในมือคืออาวุธคู่ใจ ต้นวิ่งไปวิ่งมาท่ามกลางกลุ่มคนพ่นน้ำ เสียงหัวเราะร้องเพลง เขาใช้เวลาตลอดทั้งวันอย่างสนุกสนาน เหมือนโลกทั้งใบมีไว้เฉพาะช่วงเวลานี้ เสียงเพลง EDM ดังกระหึ่มรอบสี่แยกกลางเมือง ที่กลายเป็นลานสงกรานต์ขนาดย่อม ต้นกับเพื่อนกลุ่มเดิม เดินฉีดน้ำไปทั่ว แบบไม่สนใจใคร เสื้อเปียกโชกกางเกงยีนขาดขาด ปืนฉีดน้ำในมือเป็นรุ่นแรงดันสูง ติดถังสะพายอยู่ด้านหลัง เขากำลังหัวเราะชอบใจที่ได้สาดน้ำใส่กลุ่มผู้หญิงข้างถนน แม้บางคนจะหันหน้าหนี หรือแสดงสีหน้าไม่พอใจ เล่นหน่อยดิพี่ อย่าทำเป็นเครียดดิ เขาตะโกนใส่แบบกึ่งหยอกล้อกึ่งกวน แต่เมื่อเขาเล็งปืนฉีดน้ำใส่กลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นกลุ่มหนึ่งเข้า เรื่องมันก็เกิดบานปลายขึ้น ชายหนุ่มในกลุ่มนั้นผมสั้นหัวเกรียนใส่เสื้อกล้าม หันขวับมามองด้วยแววตาไม่ตลกด้วย เฮ้ย มึงเล่นกับใคร ไม่ดูหน้าหรือไงวะ ต้นเสียยิ้มไม่ถอย แถมพูดสวนกลับ สงกรานต์ก็ต้องเล่นน้ำเลยพี่ จะดราม่าไปทำไม คำพูดนั้นช่างจุดไฟใต้ถังน้ำมัน วัยรุ่นเจ้าถิ่นเดินเข้ามาพร้อมกับเพื่อนอีก 2-3 คน มึงคิดว่าถนนแถวนี้ใครก็เล่นได้เหรอ เดี๋ยวกูจะสอนให้รู้ว่าใครใหญ่ พริบตาเดียวที่ต้นกับเพื่อนจะรู้ตัว เขาก็โดนผลักไปติดขอบข้างทาง ปืนฉีดน้ำหลุดกระเด็นจากมือ ก่อนหมัดแรกจะตามมาติดๆอย่างไม่ทันตั้งตัว เสียงผู้คนรอบข้างเริ่มฮือฮา แต่ไม่มีใครเข้ามาห้าม พอต้นตั้งสติได้รีบสะบัดตัวออกแล้ววิ่งผ่าฝูงชนออกมา เลือดไหลที่หัวคิ้วแต่เขาไม่หยุด ข้างหลังมีเสียงฝีเท้าตามมาติดๆ มึงวิ่งให้ไวเลยไอ้ต้นมันตามมาแล้ว เขากับเพื่อนวิ่งเข้าซอยแคบซอยหนึ่ง การสาดน้ำที่เคยสนุกกลายเป็นอุปสรรค ทำให้ลื่นและล้มบ่อยครั้ง เสียงคนตะโกนด่าลอยตามลมมา เสียงก้าวเท้าที่ไล่ล่ากดดันเหมือนเสียงฆาตกรในหนังสยองขวัญ ต้นหอบหายใจแรงๆวิ่งสุดชีวิต สภาพไม่ต่างจากคนหนีตาย เขาคิดไม่ออกเลยว่านี่คือสงกรานต์หรือสนามรบ เขาวิ่งไปนานเท่าไหร่ไม่อาจจะรู้ได้ จนถึงเวลามืดค่ำ ต้นกับเพื่อนกระเสือกกระสนหลบหนีจากการไล่ล่าของกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น จนในที่สุดเขาก็มาถึงซอยท้ายเมือง พวกเขาจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ ไอ้ต้นมึงรีบเถอะ กูว่าแม่งตามมาอีกแน่ เพื่อนตะโกนพานหันหลังมองอย่างระแวง ต้นหยิบกุญแจสั่นๆใส่รถแล้วเร่งเครื่องอย่างไม่สนใจไฟแดงหรือใครจะมาขวาง เสียงล้อบนถนนดังแหลมพร้อมกับความเร็วที่พุ่งทะยานราวกับจะหนีให้พ้นทุกอย่าง เขาขับรถมาแหกโค้งหลังวัดซึ่งเป็นทางลงเนินเล็กๆที่เขาเคยเล่นซิ่งกับเพื่อนมาหลายๆรอบ แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม ไอ้ต้นเบาๆหน่อย และนั่นคือเสียงสุดท้ายของเพื่อนก่อนเสียงยางเบียดสีกับถนนและเสียงโลหะกระทบกันดังสนั่นหวั่นไหวมอเตอร์ไซค์ของเขาหมุนคว้างกลางอากาศก่อนจะกระแทกกับเสาไฟฟ้าอย่างแรง ทั้งคู่กระเด็นออกจากตัวรถโลกของต้นดับวูบลงในพริบตา หลังจากนั้นไม่รู้นานเท่าไหร่ต้นมาลืมตาอีกครั้งก็เห็นแสงไฟสีขาวในโรงพยาบาลสว่างจ้าแต่เย็นเฉียบ ร่างกายของต้นนอนอยู่บนเตียง ICU มีสายระโยงระยางเต็มตัว ใบหน้าเขาซีด มีผ้าพันแผลคลุมหน้าผากแขนข้างหนึ่งใส่เฝือก และแขนอีกข้างหนึ่งเจาะสายน้ำเกลือ เสียงของหมอและพยาบาลคุยกันเบาๆนอกม่าน คนไข้ยังไม่พ้นอันตรายต้องเฝ้าดูอาการ72ชั่วโมงแจ้งญาติเรื่องของเพื่อนเขาหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ต้นไม่ได้ยินทั้งหมดแต่ในหัวเขาเสียงเครื่องยนต์ยังดังอยู่เสียงเพื่อนที่หัวเราะด้วยกันยังดังก้อง ก่อนที่จะกลายเป็นเสียงกรีดร้องในวินาทีนั้น สงกรานต์ปีนี้เขาได้เล่นน้ำแค่วันเดียวแต่ผลลัพธ์ของวันเดียวนั้นกำลังเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ขณะที่อีกฟากหนึ่งของเมืองมีเสียงพลาสติกกระทบกันเบาๆยามเช้าในซอยหลังวัดดังเป็นจังหวะของความหวังแม่ของบอลกำลังจัดของหน้าร้านเล็กๆที่เข็นมาตั้งตั้งแต่ตีห้า ส่วนบอลกำลังเรียงปืนฉีดน้ำตามขนาดและใส่ป้ายราคาใหม่ที่เขาเขียนเอง ด้วยลายมือคดๆบนกระดาษลังเก่าๆ วันนี้แผงขายของของเขาดูดีกว่าเดิมนิดหน่อย เขากับแม่เพิ่งได้ผ้าใบเก่าๆมาบังแดดกับเก้าอี้พับ2ตัวจากป้าแถมมาให้ เอาไว้ขายดีๆนะลูกป้าแถมพูดพร้อมรอยยิ้มบอลยิ้มให้กับตัวเองในกระจกหน้าร้านน้ำข้างๆที่พอจะสะท้อนหน้าของเขาขึ้นมาโดยบังเอิญ แค่ขายของได้ดีเมื่อวานหัวใจก็พองโตได้ขนาดนี้ เที่ยงวันลูกค้าลุมแน่นแผง ทั้งเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่ บางคนต่อราคา บางคนซื้อทันทีแบบไม่ถามอันนี้แรงสุดครับลองกดดูได้เลย ถ้าซื้อ2อันแถมแว่นกันน้ำให้เลยนะครับพี่ เสียงของเขาไม่ดังนักแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจแม่ของเขาหันมายิ้มให้ทั้งน้ำตาน้ำตาที่ไหลด้วยความภูมิใจ ไม่ใช่ความจนอย่างเคย บ่ายวันนั้นเองบอลนั่งนับเงินในกล่อง ข้างในมีแบงค์20ปะปนกันกับเหรียญ5บาท10บาท เขากอดกล่องไว้แน่นก่อนจะหันไปบอกแม่แม่ถ้าได้แบบนี้อีก2วันผมว่าเราน่าจะพอมีตังไปต่อทุนนะ แม่พยักหน้าไม่พูดอะไร แค่เพียงเอามือมาลูบหัวเขาเบาๆ มันเป็นครั้งแรกในรอบปีที่เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แค่เด็กจนๆ ที่ขายของอยู่ริมถนนอีกแล้ว แต่เป็นลูกชายคนหนึ่งที่กำลังช่วยแม่แบกทั้งบ้านไว้ด้วยมือเปล่า แดดยามบ่ายวันที่3ของเทศกาลที่ร้อนกว่าทุกวัน ถึงแม้จะมีน้ำสาดทั่วถนน แต่ที่แผงขายของของบอลกลับรู้สึกร้อนเหมือนไฟเผาอยู่ในอก แม่ทรุดลงอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย มือที่กำลังจับกุมปืนฉีดน้ำสั่นแล้วหลุดออกจากมือ ก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆล้มลง บนพื้นซีเมนต์ข้างแผงขายของที่ร้อนจนลวกผิว แม่ เสียงของบอลดังก้องมากกว่าบนถนน พอรอบตัวไม่มีใครได้ยิน ผู้คนยังคงเล่นน้ำกันอยู่ เสียงเพลงยังเปิดดังเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาโทรเรียกรถพยาบาลทันที มือไม้สั่นน้ำตาไหลแบบไม่รู้ตัว มาด่วนครับ แม่ผมล้ม หายใจไม่ออก ขอโทษนะคะ รถติดมากค่ะ เดี๋ยวจะส่งรถเข้าไปให้เร็วที่สุด คำว่าเร็วที่สุดของปลายสายกับตอนนี้ของบอลมันช่างห่างกันราวกับอยู่กันคนละโลก เขานั่งกุมมือแม่ไว้ในอ้อมแขน คนเดินผ่านไปผ่านมาเริ่มมองบ้าง แต่ก็ไม่มีใครช่วยแบบจริงจัง เพราะทุกคนคิดว่าคงไม่หนักมากนักหรอก แม่ของเขาพยายามพูดบางอย่าง แต่ไม่มีเสียง มีแค่เพียงสายตาที่มองลูกชายเหมือนจะขอโทษที่ทิ้งเขาไว้ลำพัง รถพยาบาลมาถึงตอนที่ทุกอย่างสายไปแล้ว บอลยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เหมือนเวลาจะหยุดเดิน เสียงคนหัวเราะต่อกระซิก เสียงเพลงเปิดสนุกสนานยังมีอยู่ แต่ทว่าในโลกของเขา มันมีแต่ความว่างเปล่าเกินจะบรรยาย คืนนั้นเขากลับบ้านมากอดน้องสาวไว้แน่น เด็กหญิงวัย8 ขวบที่ถามด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสา แม่ไปไหนเหรอพี่บอล เขาตอบไม่ได้ ได้แต่ดึงน้องเข้ามากอดไว้แน่นขึ้นอีก น้ำตาไหลเงียบๆ ไม่ใช่เพราะความเศร้าเพียงอย่างเดียว แต่เพราะเขารู้ว่าต่อจากนี้ไปไม่มีเวลาให้เศร้าอีกแล้ว พรุ่งนี้เช้าเขาต้องตื่นมาขายของเหมือนเดิม ต้องไปจ่ายค่าห้อง ต้องพาน้องไปโรงเรียน เขาต้องกลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวในวันที่ไม่อยากโต ไม่มีแม่ให้กลับไปกอดอีกแล้ว ไม่มีใครให้ซบเวลาเหนื่อยอีกแล้ว เหลือแต่ตัวเองกับหน้าที่ที่ต้องแบกไว้ ไม่ว่าใจจะพังแค่ไหนก็ตาม เย็นวันนั้นบอลได้พาน้องไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆเดือน น้องยิ้มกว้างแบบที่เขาไม่ได้เห็นมานานแล้ว อร่อยจังเลยพี่บอล เสียงเล็กๆนั้นทำให้หัวใจของเขาอบอุ่นกว่าทุกมื้อที่เคยกิน เขาเงยหน้ามองฟ้า เขาไม่รู้ว่าแม่มองลงมาอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าแม่เห็น เขาอยากให้แม่รู้ว่า เขาจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไปแล้ว นี่แหละครับเป็นสองมุมมองที่ผมตั้งใจจะมานำเสนอ เพียงแต่อยากให้รู้ว่าสงกรานต์ของเรามันไม่เท่ากันจริงๆ บางคนใช้เทศกาลสงกรานต์เพื่อความสนุกสนาน บางคนก็ใช้เทศกาลสงกรานต์เพื่อการประกอบอาชีพ บางคนก็ใช้โอกาสนี้เป็นการกลับบ้านมาเพื่อเยี่ยมพ่อแม่ญาติพี่น้อง แต่เนื่องด้วยเหตุผลอะไรก็ขอให้เล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับ